ศาสนาพุทธเลยเป็นศาสนาแห่งพิธีกรรม มีพิธีโน้นพิธีนี้เยอะแยะไปหมดเลยทั้งที่ศาสดาไม่เคยบัญญัติ นะ แล้วเราก็ทำสมาธิกันผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากที่ศาสดาบัญญัติ มีเกณฑ์วัดสอบความเป็นอริยบุคคลคลาดเคลื่อนจากที่ศาสดาบัญญัติ นะ มีการแก้กรรม เข้าถึงความดับกรรมผิดจากที่ศาสดาได้บัญญัติเอาไว้ หลายเรื่องเลยแทบทุกเรื่องเลย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องกลับมาหาคำพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ไล่เลียงไปตั้งแต่เรื่องของตัวพระเอง โยมสังเกตพระไม่ว่าพระจีวรสีไม่เหมือนกัน จีวรพระสีไม่เหมือนกันทำไมสีไม่เหมือนกันน่ะ ก็เพราะพระไม่ได้เดินตามที่พระเจ้าบัญญัติ ถ้าพระทำ ตามที่พระเจ้าบัญญัติในเรื่องของจีวรสีจะเหมือนกันทั่วประเทศเลย นะ เพราะพระเจ้าบัญญัติว่าถ้าภิกษุได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือของเขียวครามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่เป็นปาจิตตี ภิกษุจะถูกปรับอาบัติปาจิตตีถ้าไม่ ทำลายสีจีวรที่ได้มาใหม่ จีวรที่ได้มาต้องเอาไปย้อมด้วยน้ำฝาดน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ จีวรอาตมาก็ได้จากการย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุน นะใช้เปลือกไม้ต้นไม้มาย้อมผ้า นะ พระองค์ ไม่ได้บัญญัติสีที่ถูกต้องแต่บัญญัติกรรมวิธีที่ทำบัญญัติสีต้องห้าม ทำมาแล้วถ้ามันเป็นสีดำ นะสีเขียวสีแดงสีเหลืองล้วนแสดล้วนชมพูล้วนพวกนี้ห้ามใช้ นะ นอกนั้นได้หมด นะ เนี่ยง่ายๆถ้าเราทำตามพระเจ้านะสีจีวรเหมือนกันทั่วประเทศเลย จะไม่มีสีหลากหลาย สิ่งที่โยมเห็นอย่างเช่นในเรื่องการแก้กรรม เราก็ไปแก้กรรมกันหลากหลายแบบนะ เรามีพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย เราก็เอาผ้าขาวมาคลุมแล้วก็สวดสวดสวดแล้วก็หมดกรรมแล้ว เราไปนอนในโรงกันบ้าง เราไปสะเดาะเคราะห์ไปดูฤกษ์ดูยาม นะ ไปบนบานศาลกล่าวเอาละครลำไปแก้เอาหัวหมูไปแก้ นะ สิ่งเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยต่อสู้มาทั้งชีวิตของท่าน ว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชา มันไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ แต่เราบอกว่าแก้ได้ ดังนั้นชาวพุทธกำลังเดินสวนทางกับศาสดาของตัวเองอยู่ตลอดเวลา กำลังพลัดหลงเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัว เพราะลืมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า วิธีแก้กรรมวิธีเดียวที่พระองค์ได้ตรัสไว้คืออริยมรรคมีองค์แปด พระองค์ตรัสไว้เลยว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม มีวิธีเดียว พระองค์บอกสอนทั้งชีวิตไม่เคยบอกวิธีอื่น บอกวิธีเดียวคือมรรคมีองค์แปด ดังนั้นถ้าโยมอยากจะสิ้นกรรมอยากจะเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม โยมต้องมาประพฤติกายวาจาจิตตามหนทาง8ประการ ซึ่งพูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญา พูดย่อเหลือ2คือสมถกวิปัสสนา หรือหนึ่งเดียวก็คือการเจริญอานาปานสติสมาธิ ง่ายๆนะ อยู่กับบ้านเรา ก็นั่งเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออก ดับกรรมได้แล้วนะ ไม่ต้องไปวิ่งทำพิธีอะไร นะ ความเป็นมงคลเลิกดียามดีขณะดีคืออะไร นะ เราก็ไปคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเลขเป็นเรื่องของเวลา นะคือความเป็นมงคลแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า ขณะใดยามใดเวลาใดที่เธอประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ในเวลาเช้าเช้านั้นคือเลิกดียามดีขณะดี ถ้าเธอประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลากลางวัน ขณะเวลากลางวันนั้นก็เป็นเลิกดียามดีขณะดีของเธอ นะ เห็นนะ เราคลาดเคลื่อนจากคำสอนศาสดาไป หลีกออกจากหลักคำสอนที่ถูกต้อง ทุกคนเลยเข้าไปพึ่ง สิ่งภายนอก นะ ไม่ได้รู้ว่า กรรมคือการกระทำทางกายวาจาจิตของเราเป็นตัวส่งผล นะ นี่คือผลเสียหายอย่างใหญ่หลวง คนเดินเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ และเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกรรมได้ นะ เขาก็จะวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างนั้น นะ ระบบของกรรมก็คือ ระบบของขันธ์ห้า วิธีออกจากกรรมคือถอนความยึดมั่นในขันธ์ห้าออกให้ได้แล้วกรรมจะไม่มี ตราบใดเรายังยึดขันธ์ห้าเราอยู่ในระบบของมัน เราจะเป็นทายาทแห่งกรรมเราจะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เพราะเราอยู่ในระบบของมัน หน้าที่คือทำความเข้าใจกับกรรมว่ากรรมคืออะไร แล้วถอนอุปทานออกจากระบบของกรรมให้ได้เราจะไม่ต้องรับกรรมอีกต่อไป พิธีกรรมต่างๆที่เราคลาดเคลื่อนมานะ ความรู้ที่เราคลาดเคลื่อนมาอย่างเช่นถ้าอาตมาถามพวกโยมว่าผู้เจ้าเนี่ยแบ่งมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่า โยม เริ่มมีสามมีสี่แล้วแสดงว่าเคยฟังธรรมะของอาตมามาบ้าง พวกสี่เหล่าคงจะยังไม่เคยฟัง นะ เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเลยเราบอกบัวสี่เหล่าเพราะเราเรียนมากระทรวงเดียวกันนะแต่เวลาเราไปตรวจดูในพุทธวจนะปรากฏว่าผู้เจ้าตรัสแค่บัวสามเหล่า นะตรัสไว้กับราชกุมาร บอกพระองค์ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้าง เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทริกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้เนี่ยยังจมอยู่ในน้ำอีกพวกหนึ่งตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำอีกพวกหนึ่งโผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้น มีแค่สามเหล่าจำไว้ดีๆนะ พระตถาคตตรัสไว้แค่นี้ไอ้เหล่าที่สี่นี่บัญญัติเพิ่มเห็นนะ <laughs> พวกสาวกภาสิทธิ์ทั้งหลาย นะ นี่แหละความรู้พวกนี้เราต้องล้างสมองใหม่หมดเลยโยมนะพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วเราต้องกลับมาล้างสมองตัวเอง แต่เชื่อตามใครกลับไปเชื่อตามอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า